ดวงรายวัน ประจำวันศุกร์ที่ แปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แรม สิบเอ็ด ค่ำ เดือน สิบสอง ปีเถาะ ตรงกับวันนักศึกษาวิชาทหาร คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน งานที่ทำอยู่จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี มีเกณฑ์ได้ขยายกิจการ บางคนจะได้เริ่มธุรกิจใหม่กับคนในครอบครัวหรือเพื่อนสนิท งานที่เกี่ยวกับของสวยงาม ร้านอาหาร เพชรพลอย จะก้าวหน้าและโดดเด่นเป็นพิเศษในวันนี้ การเงิน วันนี้การใช้จ่ายจะมาก แต่ก็มีรับเข้ามากเช่นกัน การเงินมีความคล่องตัว ธุรกิจนำเข้า ส่งออก หรือการเดินทาง ติดต่อค้าขายข้ามชาติ งานออนไลน์ที่ต้องใช้ความว่องไวและยืดหยุ่นสูง จะทำเงินได้มากเป็นพิเศษ เงินเข้าวันนี้ไม่ได้มาจากดวง แต่จะมาจากความขยันของคุณ ความรักและครอบครัว ความรักของคนโสดเพิ่งเริ่มต้น เป็นรักแบบใสๆ มีความสุขดี ส่วนคนมีคู่ช่วยกันสร้างความสุขและฐานะร่วมกัน มีการวางแผนการมีบุตรอีกด้วย สีมงคล สีเขียว เสริมความผ่องใสสง่างาม และความเป็นสิริมงคล ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมผู้ใหญ่เมตตาส่งเสริมและมิตรภาพ เวลามงคล สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีคนเกิดวันจันทร์ การงาน คุณทำงานอย่างมืออาชีพและจริงจัง งานของคุณไปได้สวย มั่นคง และคุณก็จะได้รับความนับหน้าถือตาในความสำเร็จ วันนี้ขยันเป็นพิเศษ และผลตอบรับที่ได้ก็คุ้มค่า การเงิน การเงินไม่สู้ดีนัก ยังขาดมือ และไม่ได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในด้านการเงินเท่าที่ควรควรงดการเสี่ยงโชคทุกชนิด เพราะคุณมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินมากกว่าได้ และระวังจะใช้เงินฟุ่มเฟือย เพื่อซื้อของที่ไม่เป็นประโยชน์ ได้ของไม่ดีเพราะถูกหลอก ความรักและครอบครัว คนรักคู่ครองอาจจะมีปากเสียงกันในเรื่องไม่เป็นเรื่อง แต่ให้ระวังการทะเลาะกันในเรื่องเงินทองที่อาจจะบานปลายใหญ่โตได้ คนโสดจะรู้สึกยังลังเลใจที่จะเลือกใครหรือเลือกอะไรดีที่เหมาะกับตัวเอง บางคนจะเจอคู่แข่งหัวใจที่ยากจะเอาชนะได้ สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมการหมุนเงินคล่องมือ มีโชคลาภมรดก ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความองอาจสง่างาม ความเจริญรุ่งเรือง สำเร็จสมหวัง เวลามงคล เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันอังคาร การงาน การงานเดินหน้าเต็มกำลัง คุณมีเกณฑ์ได้ขยายงาน เปิดร้านใหม่ เปิดสาขาเพิ่ม หรือได้งานใหม่เพิ่มขึ้น งานที่ทำอยู่ก็มีความก้าวหน้าดี คนที่ทำงานประจำก็มีเกณฑ์ได้เลื่อนตำแหน่ง หรือได้เดินทางไปทำงานในสถานที่ใหม่ ไปสัมมนา หรือติดต่องานทางไกล การเงิน วันนี้ไม่อยากใช้เงิน อยากเก็บเงินไว้ให้อุ่นใจ ทำให้ดูเหมือนคนตระหนี่ถี่เหนียว การเงินยังไม่พบปัญหาอะไร แถมคุณยังหาเงินเก่งกว่าคู่แข่ง แต่ที่โดดเด่นกว่าใคร คือคุณเก็บออมได้มากกว่าทุกคน บางอย่างที่จำเป็นก็ใช้จ่ายบ้างนะคะ ความรักและครอบครัว ไม่ว่าจะทำอะไร วันนี้คุณจะดูมีเสน่ห์มาก ยิ่งหากคุณเป็นพ่อม่าย จะยิ่งเนื้อหอมเป็นพิเศษ มีคนเข้ามาสนใจมากกว่าปกติ คนรัก คู่ครอง ความรักหวานชื่นและโรแมนติก สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมเสน่ห์ ความรัก ไมตรีจิตจากผู้คน ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมโชคลาภฐานะ ได้ทรัพย์สินมรดก เวลามงคล สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน งานที่ต้องแข่งขันแย่งชิง คุณจะมีความได้เปรียบ การตัดสินใจที่เฉียบขาดของคุณ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในการงานที่ทำอยู่ งานจะมีอุปสรรคบ้าง แต่คุณก็ไม่เคยหวั่น ระวังความเอาแต่ใจไว้ด้วยนะคะ บางเรื่องก็ควรฟังคำเตือนของคนรอบข้างบ้าง การเงิน การเงินเข้ามาไม่ขาดมือ คุณหาเงินได้มาก จากการเดินทางและไอเดียใหม่ๆไม่เหมือนใครที่คุณมี รายได้หลักยังมีเข้ามา และยังมีรายได้เสริมที่เข้ามาช่วยเพิ่มสภาพคล่องให้กับการเงินของคุณอีกด้วย ความรักและครอบครัว คนโสดชอบที่จะมีชีวิตอย่างสันโดษมากกว่าที่จะมีคู่ เพราะรู้สึกไม่อิสระ ใครที่มีแผนจะแต่งงานอาจต้องเลื่อนออกไป เพราะคนรักของคุณหรือตัวคุณต้องการแสวงหาธรรมะ สีมงคล สีเขียว เสริมความเกื้อกูล บริวารเชื่อฟังและให้โชค ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมความโดดเด่น ชื่อเสียง เติบโตรุ่งเรือง เวลามงคล สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน คุณทำงานหนักและต้องเหนื่อยกับทั้งงานประจำและงานไม่ประจำ ด้วยความรับผิดชอบที่สูง ทำให้คุณรวบทุกอย่างมาทำเองหมด แต่ก็ไม่ได้ทำให้งานใดไม่สำเร็จเลยนะคะ แต่ก็ขอให้ระวังสุขภาพไว้ด้วย การโหมงานหนักจนเกินไป อาจทำให้คุณล้มป่วยได้ ธุรกิจขนาดใหญ่ โปรเจกต์ใหญ่ๆ จะประสบความสำเร็จและโดดเด่น การเงิน คุณหมุนเงินได้คล่องมือ มีหัวการค้า มุ่งมั่นในการทำมาหากิน จึงทำให้งานค้าขายได้ผลกำไรดี มีเงินเข้ามามาก ใครที่คาดหวังเงินจากสถาบันการเงิน หรือจากแหล่งเงินใดจะสมหวังในวันนี้ ความรักและครอบครัว คนรักคู่ครอง มีความสุขสมหวัง หวานชื่น มีการท่องเที่ยวร่วมกันอย่างมีความสุข คนโสดมีเกณฑ์ได้พบกับคนที่ถูกใจในระหว่างการเดินทางท่องเที่ยว อาจจะเป็นชาวต่างชาติ หรือคนที่มีโปรไฟล์ที่ดี มีฐานะดี สีมงคล สีดำ สีเทา สีน้ำตาล สีม่วงเข้ม เสริมบริวารดี การติดต่อเจรจาราบรื่น ความสัมพันธ์แน่นแฟ้น ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมความสง่างาม น่าเลื่อมใสศรัทธา เวลามงคล หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน หากเหนื่อยนักก็พักสักหน่อยนะคะ พอมีแรงขึ้นมาแล้วก็ค่อยกลับมาสู้ต่อ แต่อย่าเอาแต่ท้อแท้สิ้นหวัง เพราะงานตรงหน้าของคุณนั้นถึงแม้จะยากลำบาก แต่ก็เป็นแหล่งรายได้ที่จะจุนเจือครอบครัวของคุณ เพิ่มกำลังใจของตัวเองให้มากขึ้นอีกหน่อยนะคะ การเงิน วันนี้การเงินดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตา เงินที่คาดหวังไว้กำลังเข้ามาตามที่คุณหวัง จะมีการใช้เงินก้อนใหญ่เพื่อแปลงเป็นสินทรัพย์ หรือเปิดกิจการเป็นของตนเอง มีเกณฑ์ได้รับของมีค่าจากคนรัก ความรักและครอบครัว คุณจะเข้าไปเกี่ยวพันกับการเป็นมือที่สาม เกิดปัญหารักซ้อนที่สับสน คนโสด ระวังการถูกยั่วยวนจากเพศตรงข้าม เพื่อหวังผลประโยชน์ โดยไม่ได้รักคุณจริง ระวังโรคทางเพศสัมพันธ์ วันนี้เพศตรงข้ามเป็นภัยแก่คุณ สีมงคล สีเขียว เสริมความเมตตา คนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมความรักความนับถือ และความสดชื่นในการทำงาน เวลามงคล สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีคนเกิดวันศุกร์ การงาน คุณมีโชคในงาน ทำอะไรก็ดูคล่องแคล่วและราบรื่น ได้รับความช่วยเหลือจากทุกฝ่าย หากเป็นงานรับจ้างที่ไม่ใช่งานประจำ ก็จะมีงานล้นมือ เพราะใครๆก็ไว้วางใจในความสามารถของคุณ มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้น หรือได้รับตำแหน่งใหม่ที่ดีกว่าเดิม สำหรับคนที่ทำงานประจำ การเงิน เงินทองใช้จ่ายคล่องมือดี คุณบริหารเงินได้ดี ถึงจะมีรายจ่ายมาก แต่ก็สามารถหมุนเงินได้ลื่นไหล งานเกี่ยวกับศิลปะ งานที่ต้องใช้ความละเอียดประณีต งานเกี่ยวกับเด็กและคนชรา ศัลยกรรมความงาม จะทำเงินได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ ความรักและครอบครัว ต้องระวังความใจร้อนของคุณไว้ให้ดี วันนี้จุดเดือดคุณจะค่อนข้างต่ำ ทำให้โมโหง่าย จึงไม่ค่อยน่ารักนักสำหรับผู้อื่น คนมีครอบครัว ระวังการทะเลาะเบาะแว้ง และอาจจะบาดเจ็บจากอุบัติเหตุได้ อย่าประมาทในการพูดจา หรือทำอะไรที่เสี่ยงนะคะ สีมงคล สีดำ สีม่วง เสริมความเข้มแข็งทางจิตใจ ความไม่หวั่นไหวต่อสิ่งทั้งปวง ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมเมตตา มิตรภาพ ความรัก และการสนับสนุนที่ดีจากผู้ใหญ่ เวลามงคล สี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง หกนาฬิกา คนเกิดวันเสาร์ การงาน อย่าเอาแต่ใจหรือใช้แต่อารมณ์ในการทำงาน คุณจะดื้อรั้นและมุทะลุในงานจนอาจสร้างความเสียหายให้กับงานได้ หากมีลูกน้องก็มีเกณฑ์จะต้องปวดหัว เพราะความไม่มีประสบการณ์ ต้องดูแลให้ดี หากจะตัดสินใจเรื่องสำคัญ วันนี้ควรปรึกษาผู้ใหญ่ก่อนค่ะ การเงิน การเงินโดดเด่น ผู้ที่ทำกิจการส่วนตัวทุกแขนงจะทำเงินได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ หากพบปัญหาในเรื่องเงินเงินทองทอง วันนี้ผู้ใหญ่เพศหญิงในครอบครัว หรือหัวหน้างานเพศหญิงจะช่วยเหลือแก้ปัญหาให้คุณได้ วันนี้คุณจะมีโชค ได้รับการอุปถัมภ์ทางการเงินเป็นอย่างดี ความรักและครอบครัว รักของคนโสดในวันนี้เป็นรักที่ไม่แน่นอน มีเกณฑ์ที่จะเข้าไปรักชอบคนที่ต่ำต้อยกว่าตนเอง ซึ่งมักจะไปกันไม่รอด ส่วนคนมีครอบครัว หากทะเลาะกันอยู่ จะยิ่งเกิดความตึงเครียด หรือถึงขั้นเลิกรากันได้ และให้ระวังอุบัติเหตุที่จะทำให้เกิดความบาดเจ็บ หรือวันนี้อาจได้รับข่าวร้าย ได้ร่วมงานสีดำ สีมงคล สีส้ม สีแสด ส่งเสริมด้านสุขภาพที่ดี ความปลอดภัย และความปลอดโปร่งใจ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความสามัคคี บริวารเชื่อฟังและเคารพรัก เวลามงคล เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกา